วันนี้เราจะมาย้ายต้นคะน้าลงถาดเพาะกันนะเพื่อนๆ วิธีย้ายก็ไม่ยากนะง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าย้ายยังไงนะ เนี่ยประมาณ5วันแล้ว ถ้าเราไม่ย้ายเดี๋ยวเขาจะแก่เกินไปนะเราก็ต้องมาย้ายลงถาดเพาะนะ เราก็ต้องเอาดินมาร่อนนะเพื่อนๆเอาดินหมักนะมาร่อน แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยหมักพืชสดลงไปนิดนึงด้วยนะ มาดูกันนะ เนี่ยหาตะแกรงที่มัน ได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่รู้หาตะแกรงที่มัน รูพอดีพอดีนะ นี่เป็นดินหมักนะเพื่อนๆก็ร่อน เพื่อเอาเม็ดละเอียดละเอียดมันไป ใส่ถาดหลุมนะ เราจะผสมปุ๋ยนิดหน่อยด้วย รอบที่แล้ววิธีเพาะกล้านี่ก็บอกไปแล้วนะพอเพาะยังไงพอเพาะขึ้นมาแล้วเราก็ต้องลงถาดหลุมแล้ว เพื่อรอเขาให้เขาโตนะ ร่อนร่อนร่อน เดี๋ยวนะ ได้ยินนะอันนี้ก็เอาดิน หยาบๆเก็บไว้แยกไว้ต่างหาก เพื่อนๆมีดินอะไรก็ใช้ไปนะแต่ผมมีดินหมักผมก็จะใช้ดินหมักนะเพราะ ทำแต่ละครั้งใช้ดินหมักแล้ว มันดีไงเราก็จะใช้ดินหมัก เอาให้ได้สักหนึ่งถาดอะ ร่อนหมดเลยดีกว่า ก็กะว่าให้มันพอสักหนึ่งถาดนะก็กะเอานะเดี๋ยวเราก็มาร่อนปุ๋ย ต้องหาที่ใส่ก่อนนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ปุ๋ยเราก็ไม่ต้องเอาเยอะเท่าดินนะเอาสัก1 ใน 4ก็พอนะปุ๋ยนะแต่ก็ต้องร่อนเหมือนกันนะ นี่นะเป็นปุ๋ยหมักพืชสดนะมองเห็นนะครับ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะต้องใส่แว่นนะกันที่ฝุ่นมันจะกระเด็นเข้าตา อย่างที่บอกนะตอนนี้เราต้องดูแล ดวงตาของเราให้ดี แต่ การเพาะกล้าก็ต้องทำต่อไปเพราะว่าต้นไม้มันเริ่มโตแล้วเพื่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะต้องทิ้งเพราะเดี๋ยวเขาจะแก่ไปมันก็จะเพาะไม่ได้ เราก็จำเป็นต้อง ทำ ส่วนใหญ่จะได้ใบกระถินมานะนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบกระถินผสมในดินนะ หยาบๆเราก็เก็บไว้ก่อนเอาไว้ไปปลูกผัก ก้มต่ำก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยว มีปัญหาห้ามก้มต่ำ <laughs> ไม่ทำก็ไม่ได้แล้วมัน ต้นไม้มันบังคับให้เราต้องทำเพื่อนๆเข้าใจนะ ไม่ยากนะไม่ยากเดี๋ยวดูนะวิธีทำง่ายๆผมปลูกผักทุกครั้งก็ทำแบบนี้เพื่อนๆ จะได้แต่ใบมัน เสียงคงได้ยินนะไมค์วางอยู่บนโต๊ะนี่นะ ก็ทำแบบช้าๆ ทีเดียวจะได้เข้าใจเลยนะ นี่เสร็จแล้วเราก็แยกออกไป อันไหนที่ไม่ใช่ก็แยกไปก่อน นี่นะดินร่อนนะนี่นะ ใช้ดินอย่างเดียวเลยแล้วก็เป็นดินเก่านะมันร่วนอยู่แล้วแล้วนี่ ปุ๋ยหมักพืชสดนะร่อนส่วนใหญ่จะเป็นใบกระถินนะเนี่ยเราก็ใส่มาเลย คือปุ๋ยยังไม่ต้องแรงมากเพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะรับไม่ได้ไงเราก็ให้มันมีปุ๋ย อยู่ในถาดด้วยไงนะ ง่ายๆนะไม่ยากนะ เดี๋ยวขี้ดินน่าจะเข้าใหม่นะแป๊บนึงนะเพื่อนๆ เขาก็เป็นห่วงเขาก็จะบ่น นี่ ขออนุญาต วางไม้ไว้แบบนี้นะ นี่ละเราก็ได้แล้วนะดินนะ ดินที่สำหรับจะปลูกผัก นี่ วิธีก็ไม่ยาก ช้าๆชัดๆนะเห็นนะ กล้องเดินอยู่หรือเปล่านะ มองเห็นนะมองเห็นนะมา2 2 4 6 8 10 1 2 3 4 5 50 หลุม ก็ โรยให้มันเต็มทุกหลุม ร่วนมากๆเลยดินร่วนเบาผักมันจะชอบนะ ตอนเพาะพวกนี้บางคนเขาใช้พิษมอสนะแต่ผมไม่เคยใช้นะพิษมอสมันแพง แล้วเขาว่าพิษมอสอาจจะผสมปุ๋ยเคมีมาด้วยนะ แต่เราของเรานี่อินทรีย์ 100% เลย เขาว่านะผมไม่ได้ว่าเพราะว่าบางทีปลูกผักแล้วมันจะโตไว แต่เราไม่เอาเราเอาอินทรีย์ 100% เลยนะ นี่นะ โรยให้เต็มเต็มถาด เดี๋ยวต้องขออนุญาตนั่งนะเพื่อนๆ เพราะยืนมันไม่ค่อยถนัด นี่นะเห็นนะ อย่าเพิ่งใส่น้ำนะถ้าใส่น้ำไปแล้วเดี๋ยวดินมันจะแน่นแล้วมันจะกดไม่ลงนะ ก็เอาช้อนมาตัก นี่นะช้อนตักขึ้นมานะค่อยๆตักนะ ตักขึ้นมาเสร็จ เราก็มาแช่ในน้ำเพื่อให้มันหลุดออกมานี่ เห็นไหมให้รากมันหลุดออกมานะ เนี่ยต้นอย่างเงี้ยกำลังปลูกเลยแต่ว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่ก็วางไว้นะ เอาติดมืออีกโอ้ วางทีละต้นนะไม่ยากนะนี่ เอาต้นที่แข็งแรงลงก่อน เห็นนะอันไหนไม่แข็งแรงทิ้งไปก่อน แช่ไปในน้ำเลยเพื่อให้ดินมันหลุดจะได้เห็นแต่รากนะนี่เห็นไหม เห็นนะ นี่แหละวิธีเพาะต้นกล้าก็อย่างเงี้ยไม่มีอะไรทุกครั้งก็ทำแบบนี้นะ ทำอยู่บ่อยๆนะแต่เพื่อนอาจจะไม่ค่อยอยากดูอาจจะดูแบบ เป็นผักที่โตแล้วอะไรเงี้ยนะ ถ้าเราปล่อยสักหลายวันรากมันจะยาว แล้วมันจะ เพาะลำบากเราก็ต้อง ขนาดนี้กำลังดีเลยประมาณ5 วัน เบามากเลยเนี่ย ติดมือเลย ต้นไหนที่ไม่แข็งแรงเราก็อย่าเพิ่งเอาลงนะเพื่อนๆเอาต้นที่แข็งแรงลงก่อน ให้แข็งแรงวางไว้ก่อนถ้าไม่พอแล้วค่อย มาเอา เนี่ยถ้าเราจุ่มในน้ำมันก็จะเห็นแต่รากใช่ไหมดินก็จะเกาะน้อยลงนะนี่ วางไปเลย ดีกว่าต้นยังไม่ยาวมาก ถ้าไม่โดนแสงแดดเขาจะยาวเนี่ยตอนนี้มันจะลำบากถ้ายาวรากมันก็จะยาวแต่ถ้าแบบนี้ รากยังไม่ยาวมาก การกระทบกระเทือนก็จะไม่รุนแรง ได้ยินนะได้ยินนะ ถ้ายาวมากการกระทบกระเทือนรุนแรงเขาก็จะชะงักไป ช่วงนี้เขากำลังหาเสียงกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีรถหาเสียงมา ต้องขอโทษเพื่อนๆนะถ้ามีรถหาเสียงมาเพราะบางทีเสียงมันจะเข้าไปในคลิป ตอนเพาะต้นกล้าเนี่ยผมก็เพาะเพื่อนๆดูแล้วนะมีใครเห็นบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะไม่ครบ50ต้นเลยนะ ก็ไม่เป็นไรได้กี่ต้นก็เอาแค่นั้นนะ เดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้ก่อน ต้องทนุถนอมเขาหน่อยนึงนี่วางไว้ตรงนี้ก่อนนะแยก ต้นไม้กับดินออกราก รุนแรงมากก็ไม่ได้ นี่ ถ้าเราถนอมเขาหน่อยก็จะดีนะแต่เราก็นั่นแหละพยายามเบาที่สุด ถามว่าเขากระทบกระเทือนไหมมีบ้างนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเพราะปลูกทุกครั้งก็จะแบบนี้นะ แนวนี้แหละ ต้นจะแข็งแรงก่อน ถ้าเขารอดทั้งหมดก็ดี ถ้าไม่รอดทั้งหมดก็ไม่เป็นไรเพราะ มันไม่ได้ 100% นะ เดี๋ยวต้นไม่แข็งแรงวางไว้ก่อนเดี๋ยวเลือกต้นที่แข็งแรงลงก่อนเหลือประมาณ10ต้น ปล่อยไปเลยดีกว่า เดี๋ยวมันเลือกเอานี่ลงไปเลย จะพอหรือเปล่าจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวนะเพื่อนๆแป๊บนึงใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ ทำเสร็จแล้วจะพรมน้ำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ต้นเขาเบามากเลยคอยจะติดมือขึ้นมาอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวนะเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว น่าจะครบแล้ว การเพาะแบบนี้มันก็มีผลดีอย่างคือเราจะรู้เลยว่าต้นไหนมันโตหรือไม่โตถ้าไม่โตเราก็ไม่เอาไปลงกระถางแต่ถ้าเขาโตเราก็เอาลงกระถาง มันเลือกได้ไง มองเห็นไหมหนอ มันจะเลอะๆหน่อยนะ ถ้าจับมันกดลงไป นี่ กดไปลึกๆเลยนี่ ต้นมันจะได้ไม่เวลาไปปลูกมันจะได้ ไม่พ้นดินมากไม่งั้นมันจะยาวนะ ไม่ต้องกลัวรากขาดนะมันไม่เป็นไร เดี๋ยวรากเขาจะงอกใหม่ได้ กดไปเลย ให้ลงกลางๆอ่ะกลางๆหลุมแล้วก็ ระหว่างต้นกับรากอ่ะ กดระหว่างต้นกับรากลงไปเลย ไม่ต้องกลัวตายไม่ตายเนี่ย มันภาพมันไกลนะไม่มีคนถือกล้องนี่ต้นอยู่แค่นี้นี่รากนะเราก็กด โคนๆตรงนี้ลงไปเลย กดไปเลยไม่ต้องกลัวนี่ บางคนไม่เคยทำอาจจะกลัวว่าเขาจะตายนะไม่ตาย เพราะว่าผมก็ทำมาแบบเนี้ย ตลอด กลางๆหลุมไว้กลางๆหลุมนี่ ถ้าเกิดเราทำดินให้เปียกใช่ไหมกดไปล่างมันจะขาดเราต้องอย่าดิน แห้งๆไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป เอาป๊อกกี้ฉีด นี่นะ ไม่ยากนะ มือใหม่อาจจะดูว่ามันยากแต่ทำเรื่อยๆก็ไม่ยากแล้ว50ต้นเราไม่ต้องหวังทั้ง50หรอกเอาสัก30ก็พอละ30ก็ดูแลกันไม่ไหวแล้วเกิดเขาโตนะ มันอาจจะไม่รอดทั้ง50ต้นนะ นี่อุ้ย แหมนึกว่าจะลงไปข้างล่างนี่ น่าจะครบหมดแล้วนะ เนี่ยแค่นี้เอง ง่ายๆ เดี๋ยวเราก็เอาป๊อกกี้ฉีดน้ำมาฉีด ปึ๊บ ที่เหลือเราก็ ไม่เอาแล้ว มันจะพอดีเลยเหลือนิดหน่อย ครบทุกหลุมนะเราก็ตรวจดูถ้าไม่ครบหรือเราก็มาเสริมเอานะเราก็พรมน้ำนี่ มองเห็นนะ เราก็ต้องหมั่นตรวจนะถ้าดินแห้งเราก็ต้องพรมน้ำให้บ่อยหน่อย แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่ม ยังไม่ต้องออกแดดสัก1 วัน นะ1 วันถ้าเกิดเขาไม่เหี่ยวก็แสดงว่าเขารอดเราก็ค่อยเอาออกแดด ออกแดดก็อย่าเพิ่งแรงแบบแดดอ่อนๆหน่อย ให้เขาปรับตัวได้ก่อนนะนี่แหละง่ายๆเองคะน้า บางทีเราดูว่ามันเปียกแล้วนะแต่เดี๋ยวสักพักมันแห้งนะเราก็ต้องมาเพิ่มน้ำลงไป มาพรมน้ำลงไปอีกนะ เอาละ แค่นี้เอง ไม่ยากนะเพื่อนๆเนี่ย เราพรมน้ำทีหลังถ้าเรา ทำให้ดินเขาเปียกก่อนเนี่ยกดลงไปแล้วรากมันจะขาดเพราะมันจะแน่น เราก็ทำให้เขาโปร่งๆแล้วก็มาพรมน้ำทีหลัง แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเราก็มาตรวจดูอีกทีว่ามันแห้งมันถ้าแห้งเราก็พรมน้ำแต่เอาไว้ในร่มสัก1 วันก่อนนะ คะน้านะเป็นคะน้านะวิธีเอาลงถาดเพาะลงยังไงนะนี่แหละก่อนที่มันจะเป็นต้นใหญ่ๆมันก็จะเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะเอาต้นใหญ่มาสักต้นดีกว่า หรือเอาแค่นี้ดี แค่นี้ก็ได้นะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวมันจะเกินเวลาเกินไปเนาะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคนซ่อมรถปลูกผักครับ